สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรห้องเรียนอาชีพค่ะ นางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรห้องเรียนอาชีพระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหรือสพม.กรุงเทพเขต 2 กับวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครและโรงเรียนสังกัดสพม.กรุงเทพเขต 2 จำนวน 4 แห่งตลอดจนผู้ประกอบการพร้อมเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรห้องเรียนอาชีพเพื่อการจัดการเรียนการสอนจากการปฏิบัติจริงสร้างอาชีพสร้างรายได้ตั้งแต่อยู่ในรั้วโรงเรียน โดยท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรห้องเรียนอาชีพในครั้งนี้เกิดจากนโยบายการบริหารจัดการแผนบูรณาการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้ริเริ่มนำนโยบายรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการในการทำงานสร้างงานสร้างอาชีพแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาโดยบูรณาการเชื่อมโยงของหน่วยงานและบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั่วประเทศทั้งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผสานพลังจากสพม.กรุงเทพเขต 2 โรงเรียนและสถานประกอบการเพื่อจัดการศึกษาก่อประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้ร่วมกับโรงเรียนในสังกัดสพม.กรุงเทพเขต 2 จำนวน 4 แห่งได้แก่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากุณฑีและโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญซึ่งโครงการห้องเรียนอาชีพมุ่งให้ผู้เรียนมีทักษะสามารถประกอบอาชีพตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพระดับ 1 หรือระดับ 2 ในสาขาอาชีพที่ถนัดและสนใจสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทำหน้าที่วิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับรายวิชาในกลุ่มสาระการงานอาชีพตามบริบทของวิทยาลัยและบูรณาการการจัดการเรียนการสอนร่วมกันอีกทั้งนักเรียนยังสามารถสะสมหน่วยกิตหรือเครดิตแบงค์เพื่อโอนผลการเรียนที่สะสมไว้เข้าสู่หลักสูตรปวช ปวส เมื่อขึ้นทะเบียนเรียนในสถานศึกษาสังกัดสอศ.ค่ะ ในโอกาสนี้ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแนะนำให้นักเรียนตั้งเป้าหมายในการเรียนและการทำงานพร้อมลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจและไม่ว่านักเรียนจะเลือกทำอะไรก็ขอให้ยึดคุณภาพเป็นหลักพร้อมคิดนอกกรอบและสร้างความแตกต่างแต่อยู่ในพื้นฐานความถูกต้องเพื่อดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายลูกค้าหรือคนทั่วไปที่มีความหลากหลายเมื่อนั้นงานของเราก็จะมีคุณภาพเป็นการสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพได้จริงแม้ยังอยู่ในรั้วโรงเรียนก็ตาม ทั้งนี้ขอให้เพิ่มสาขาอาชีพใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล 4.0 อาทิ Makeup Artist เพ้นเล็บ แฟชั่นดีไซน์ จิวเวลรี่ดีไซน์ การขายออนไลน์ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ และ e-sport เป็นต้น พร้อมเป็นกำลังใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ร่วมฟื้นฟูการจัดการศึกษาหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ